สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะพาน้องโชคนะครับ ไปที่โรงเรียนนะครับ วันนี้เขาจะเข้าเรียนเป็นวันแรกนะครับ ผมจะเป็นยังไงนะครับ ตามไปดูกันครับนี่ครับ นี่คนที่จะไปโรงเรียนครับ ผมวันนี้นะครับ ใส่ชุดทหารเรือนะครับ ผมก็เดี๋ยว ไปดูกันครับ เดี๋ยววันนี้ไปรับแม่เขาก่อนนะครับ เพราะว่าแม่เขาจะไปส่งเข้าเรียนวันแรกด้วย ไปดูกันว่า แม่จะให้ลูกไปเรียนไหมเพราะว่าดูทรงแล้วถ้าลูกร้องแม่น่าจะพากลับบ้านเลยครับ ผมป้ายแล้วตามกันป้าย นี่ครับ คน นี่ครับผมคนจะไปโรงเรียนครับ แต่ยังไม่รู้ตัวครับ ดูครับโอ้โหยังยิ้มได้อยู่ครับ ไม่รู้ว่าถ้าไปส่งที่โรงเรียนแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมหนูเห็นหนูปะเอ้ยนี่ไงเอ้ย นี่ครับกินขนมไปก่อน ใจเย็นๆก่อนเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงโรงเรียนแม่เขาแล้วนะครับ ไปรับแม่เขาก่อนแล้วก็เดี๋ยว ไปส่งน้องโชคไปโรงเรียนกันครับ ผมไปดูกัน ดูหน้าจืด
1 2 4 5 6 7 9 10 1 2
อารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดีไปก่อน เดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วจะรู้ ห้ามร้องนะ ขวัญมา เออ
9
A B C
C
D E F G
D
H I J
J
K L M N O P นี่ครับ
B
ตอนนี้ครับก็รอคุณแม่อยู่นะครับ ก็จะไปส่งประมาณ 3:30 2:30นะครับ ตอนนี้ก็
1
อารมณ์ดีอยู่ครับผม <laughs> ถือว่าอารมณ์ดีใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่งอแงเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่รู้ครับว่าถ้าไปที่โรงเรียนแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องโชคด้วยนะครับ แล้วก็ตามกันไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนทั้งส่งน้องโชคแล้วก็ ตอนไปรับเลยนะครับ ว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับ ก็ พาน้องโชค มาเลย อุ้ยพอลืมแมสพอเอาแมสก่อน ผมยืนรอกันไว้พี่เอาแมสก่อน ตอนนี้นะครับก็จะไปส่งน้องโชคเข้าโรงเรียนกัน ไป นี่ครับไป นี่เห็นไหมครับหนึ่งคน ไปเลย เสร็จแล้ว สวัสดีครับ ทางนี้สิทางนี้สิ
ใส่แม่ขอให้มา
ไปทางนั้น
ใส่เกียร์หน้า
<laughs> อันนี้ครับ
ครับผม
รับกี่โมงนะครับ
สักเที่ยงก่อน
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสักครู่จะรีบปิดรั้ว เก่งมาก
<laughs> บาย บายก่อน บายบายก่อน สวัสดีครับ บาย
ผู้ปกครองห้ามเข้านะ
ผู้ปกครองห้ามเข้านะครับ
ผู้ปกครองห้ามเข้านะคะ
ต้อง
ไปเล่นของเล่นข้างในไหมหรือว่าเล่นอะไรล็อกก่อนไหม
เก่งไม่เคย
แม่อยากเห็น
<laughs> ไป ไปไป บ๊ายบาย ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงนะครับ 11 โมงครึ่ง ก็จริงๆแล้วจะต้องเป็นเวลานอนของเด็ก เนสเซอรี่นะครับแต่ว่าคุณครูส่งข้อความมาบอกว่าไปวันแรกนะครับตอนจะนอนเนี่ยก็ร้องหยุดหยุดนะครับก็เลยโอเคว่า ถ้าเขาหลับที่โรงเรียนก็จะปล่อยให้เขานอนแล้วก็ถึงเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็คอยไปรับแต่ว่าทีนี้ ก็เป็นวันแรกนะครับของน้องโชคแล้วก็เขาก็เลย ออกอาการแบบ เขาเรียกอะไรนะฮะแบบว่า ไม่ชินกับที่นอน ก็เลยคุณครูให้ไปรับ กลับได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้กำลัง จะออกไปรับนะครับ 11:30 <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเวลาเขาเจอหน้าผมจะเป็นยังไงนะครับ โอเคไปกัน ครับผมตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนอนุบาลธีราแล้วครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปรับ ลูกชายก่อนนะครับ ว่าน้องโชคเขา งอแงนิดหน่อยนะครับไป ลงไปรับน้องโชคกัน ขอโทษครับพอดีมารับน้องโชคห้องครูเปรี้ยวใจครับผม นะครับตอนนี้คุณครูเขาก็ไปเรียกให้นะครับ ก็ เขาไม่ให้เข้าเลยนะครับ มาถึงเขาก็ล็อกประตูนะครับ พอถึงเวลาจนกว่าจะเลิกเรียนนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับห้องน้องโชคนะครับ ว่าหลับแล้วเหรอครับ <laughs>
เพิ่งจะหลับ
อ๋อเพิ่งหลับสวัสดีครับพอดีเห็นคุณแม่เขาบอกว่า
อันนี้รองเท้าน้องใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ครับเดี๋ยวผมเอาใส่รถก่อน ครับผม
ไม่รอด
ครับผมงอแงไหมครับ
มีงอแงหาแม่อยู่
ไปนอนที่บ้านนะคุณกิ่งนะ
กอดคุณพ่อต่อ
<laughs> หาละ สวัสดีครับคุณครูครับ ตอนแรกเห็นคุณแม่เขาบอกว่าร้องไม่นอนผมก็เลย
ก็ตอนแรกก็ยังไม่นอนนั่นแหละร้องสักพักนึงเออเออก็ออกมาเลย
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ ไปนอน เนี่ยครับก็หลังจากที่ไปรับมานะครับ ดูสภาพหน้าตาตอนนี้ง่วงมากครับผมก็ไปถึงแล้วนะครับ แต่ว่าตอนแรกคุณแม่เขา ส่งข้อความมาบอกว่าน้องโชคเนี่ยร้อง ร้องหยุดก็เลยไปรับ แต่ว่าพอไปถึงปุ๊บน้องโชคเขาหลับแล้ว ก็เลยไว้พรุ่งนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวคอยให้น้องโชคนอนที่นู่นเนาะ วันนี้บ๊ายบายครับ ติดตามน้องโชคได้นะครับ ที่ช่องน้องโชค Family นะครับ ก็ เป็นช่องแบบแนวครอบครัวนะครับ ความน่ารักของน้องโชคด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เย้ ทำนี้ที่ลูก